สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์สิ่งที่ได้จากหนังสือเรื่อง 15 กฎการเติบโตที่ทำให้คุณเก่งขึ้นตลอดชีวิต จุดเปลี่ยนของการอ่านหนังสือเล่มนี้ของเราก็คือการมีลูกนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราอ่ะควรจะต้องเติบโตขึ้น เมื่อลูกเราโตเราก็ต้องโตด้วย ทีนี้เนี่ยมีเนื้อหาส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่า น่าแชร์ให้ทุกคนได้รู้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับ กับดักที่ทำให้คนน่ะไม่ค่อยได้ กล้าลงมือที่จะพัฒนาตัวเองเท่าไหร่ ในเนี้ย คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ก็เขียนไว้ถึง 8 อย่างด้วยกันนะคะ อันแรกเนี่ย คือเกี่ยวกับ เป็นกับดักของการทึกทักเอาเองว่าการพัฒนาจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ซึ่ง จริงๆแล้วคนเราตั้งแต่เด็กเราก็มีการเติบโตทางด้านร่างกาย แต่ เรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์เรามักจะคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นตามไปด้วย แต่ในความเป็นจริงในหนังสือบอกว่ามันไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้ แล้วเขาก็มีคนคนหนึ่งได้พูดไว้นะคะ ชื่อคุณมิเชลเดอมองแตงบอกไปว่าไม่มีสายลมใดเกื้อหนุนเรือที่ไร้ปลายทาง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะ เก่งขึ้นนะคะ เราก็ต้องพัฒนาตัวเอง แล้วก็สร้างเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับตัวเอง กับดักที่2ก็คือกับดักของความรู้ อันแรกเลยเนี่ย เราต้องตัดสินใจว่าในจังหวะชีวิตเราตอนนี้เราจะอยากเติบโตไปด้านไหน แล้วเราต้องเรียนรู้อะไรบ้าง หลังจากนั้นตัดสินใจไม่พอนะคะ เราต้องลงมือทำด้วย ต้องลงมือทำอย่างมีวินัย ตามจังหวะชีวิตของเราได้เลย อันที่3 จังหวะเวลา กับดักของเรื่องจังหวะเวลาก็คือเกี่ยวกับว่าคนที่ใช้ชีวิตเพื่อรอวันพรุ่งนี้ก็จะอยู่ห่างจากความสมปรารถนาไป1วันเสมอ ก็คือเป็นคนที่แบบมัวแต่รอว่าเดี๋ยว วันหนึ่งมันก็จะถึงเวลาที่เหมาะสมแหละ อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือเราต้องทลายมันด้วยคำว่าต้องเริ่มแล้ววันนี้นะ ไม่อย่างนั้นน่ะ เราก็จะ ห่างไกลเป้าหมายของเราไปอีกตั้งวันหนึ่งนะคะ อันที่4กับดักของความผิดพลาด อันเนี้ยคือ มันจะทำใจยากนิดนึง เพราะว่าการที่เราจะพัฒนาตัวเองใช่ไหม แปลว่าเราจะได้เจอกับความอ่อนแอ เจอกับความที่เราไม่รู้อีกตั้งหลายอย่าง มันทำให้เราจะต้องยอมรับในเรื่องนี้ ในเรื่องความอ่อนแอว่าเรามีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย แล้วก็จริงๆเราก็เป็นคนซื่อบื้อเหมือนกันนะ ในบางเหตุการณ์นะคะ ก็ไม่ง่ายที่เราจะต้องยอมรับในจุดๆนี้ กับดักอย่างที่5ก็คือเป็นเรื่องของความสมบูรณ์แบบ ซึ่งคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้แหละ คือเรื่อง ความผิดพลาดนะคะ คือกับดักของความสมบูรณ์แบบอะโดยสรุปข้อนี้เขาก็บอกว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้อง คิดหาแผนที่จะทำอย่างดีที่สุด แต่ว่าสำคัญก็คือให้ลงมือทำเหมือนเดิม เพราะว่าบางครั้งเราคิดว่าเราต้องหาวิธีที่ดีที่สุดเนาะที่จะทำตามแผนของเราให้ได้ แต่ความสำคัญก็คือพอเราอาจจะวางแผนแหละมา สักนิดนึงเพื่อให้เราพอเห็นภาพเนาะแล้วเราก็ลงมือทำเลยนะคะ อันที่6คือเรื่องของแรงบันดาลใจ คือบางครั้งเราจะคิดว่า เราจะทำอะไรสักอย่างมันอยากได้แรงบันดาลใจอ่ะมันต้องมี inspire นิดนึงหรือว่ามีกำลังใจที่เราจะทำมัน แต่ว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องรอให้มีแรงบันดาลใจนะคะ แต่ว่าให้เราเริ่มลงมือทำเลย แล้วหลังจากนั้นน่ะแรงบันดาลใจมันก็จะมาคู่ขนานกันไปกับการที่เราได้ลงมือลงแรงทำนะ ข้อที่7นะคะ กับดักข้อที่7คือเรื่อง การเปรียบเทียบ คือการเปรียบเทียบเนี่ยเราต้องอยู่ให้ชินแหละ เพราะว่าในโลกนี้มีคนที่เก่งกว่าเราเยอะมาก และสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเรียนรู้จากเขานะคะ ไม่ต้องแบบ ไปรู้สึกแย่ว่าโอ้ฉันด้อยกว่าอะไรอย่างนี้ เราก็เปลี่ยนมันให้เป็นประโยชน์ก็คือการที่เราได้เรียนรู้จากเขา แล้วก็ คนพวกนี้จริงๆเขาก็จะทิ้งเรียกว่าไงอะเป็นมรดกด้านความรู้เอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ ให้เราได้เดินตามเขา แล้วก็วันหนึ่งเราก็จะ เมื่อเทียบกับตัวเองเราก็จะเก่งขึ้นแหละ กับดักข้อที่8ข้อสุดท้ายแหละในเวลาอันสั้นก็คือเรื่อง กับดักของความคาดหวังนะคะ อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบพูดง่ายๆแต่ทำยาก คือเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าความสำเร็จมันไม่ได้มาในชั่วข้ามคืน มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องใช้เวลา มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ในช่วงค่ำคืนเนาะ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนเขาก็ต้องล้มลุกคลุกคลานหรือว่าเจออะไรมาเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ไม่ต้องคาดหวังสูงมากขนาดนั้นนะคะ แค่ลงมือซื่อสัตย์ในสิ่งที่เราทำต่อไปเรื่อยๆทุกวัน ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองได้ทำ step หนึ่งถึงสิ่งที่อยากทำแล้วนะคะ ก็คือการมาแบบหยิบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากหนังสือเล่มเนี้ย ออกมาแชร์ให้ทุกคนรู้นะคะ แล้วก็ย้ำเตือนกับตัวเองด้วยเช่นกัน ก็ หวังว่าหลังจากวันนี้ก็จะมีคลิปต่อๆไป เพราะว่าอยากหาอะไรทำนอกจากการเรียนรู้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละ